โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีพันธกิจสำคัญในการพัฒนานักเรียนให้ถึงพร้อมด้วยความรู้และคุณธรรม ซึ่งจะเป็นสิ่งที่มีคู่กัน และการพัฒนาดังกล่าวก็จะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอาศัยกระบวนการการเรียนรู้ ทั้งในชั้นเรียน และนอกชั้นเรียน ซึ่งทำให้นักเรียนได้สัมผัสประสบการณ์ตรง และใช้สิ่งแวดล้อมต่างๆในชุมชน เป็นฐานของการเรียนรู้และฝึกฝนทักษะทางด้านวิชาการ เพื่อสร้างองค์ความรู้สู่การพัฒนาสังคมให้ยั่งยืนสืบไป